เมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โครงการทหารพันธุ์ดี โคกหนองนาโมเดล มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ค่ายกฤษณ์ศรีวรา อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร พลโทธเนศ วงศ์ชอุ่ม แม่ทัพภาคที่สอง พร้อมด้วยพลตรีภัชรพล ศิริรักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า และคณะ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินการของมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า ตามโครงการโคกหนองนาโมเดล ที่ได้เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นการสร้างต้นแบบโคกหนองนาโมเดล ที่สถาบันเศรษฐกิจพอเพียงและมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ ได้น้อมนำพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง และเกษตรทฤษฎีใหม่มาใช้บริหารจัดการน้ำ และพื้นที่ทำการเกษตร โดยมุ่งเน้นที่จะสร้างจุดเปลี่ยนให้กับชุมชน สำหรับโครงการโคกหนองนาโมเดล เป็นสถานที่เรียนรู้วิถีชุมชนและฐานการเรียนรู้แก้ปัญหาภูมิสังคม เป็นศูนย์การศึกษาเรียนรู้การบริหารจัดการดินและน้ำ เป็นที่พักผ่อนและแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรทฤษฎีใหม่ เพื่อสร้างความสามัคคีและความเข้มแข็งในชุมชนของประชาชนในพื้นที่โดยรอบ และจังหวัดใกล้เคียงต่อไป ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเก้า รายงาน